สวัสดีค่ะ อุ๊ย ใส่เสื้อบ่าวเอกนะคะวันนี้ อ้าว มีอยู่ติ ตายแล้ว ไปหาเพื่อนสาวก่อน ตื่นแล้วค่ะ อาบน้ำแล้ว ใหม่มาก ย่างไปหาเพื่อนสาวก่อน มันเที่ยง นี่นะคะ กต. ว่าไงคะ กต. ย่างมาเบิ่งลูกน้องนะคะ หนาวนี้พี่บอกว่าจะมาเที่ยว จะรักน้องคนเดียว มึงถ่ายคลิปจนว่าเสียงแหบแล้วเด้อ โอ้ เจ็บคอบ่
อุ้ยแข็งแรงอ่ะ
เอาไปทางทางนี่ละนี่งองอนี่นี่ทางนี่
พี่พี่พี่ ห่างรถ
ทางนี่ทางนี่นี่แหละอืม
อืม
เอาผู้ใดมานั่งเต็มกล่องเลยเงาะ
แม่นมีแต่ผู้
อีกสองถัง อีกถังหนึ่ง
มีแต่ผู้อ้วนครับนางเต็งช่อง
อีกสองถังเงาะ
แม่น
อ้าว
เงาะไป อีกสองถัง
ส่งคืนเจ้าของช่อง
อ๋ออีกสองถัง
หนีจะมาหาจากไปบู
อหย่างเนาะสัว
คุณแม่
ไหนดาลดความอ้วนฉันกินน้ำแน่ เราจะผอมไปด้วยกัน
หนู
แม่ กินกินแล้วแม่ต้องนอนเด้อแม่แม่จังได้อ้วนคือไอ้ดาวัน
กินแล้วนอนปันกินแล้วนอนปันสิอ่อนพร้อมให้
เขาใส่เสื้อแป้นเลย
มืออะไรเนี่ยเบาอยู่
ไปเสียไปข้างหลังก็มีสองคนเนี่ย
เอ้ย
ยับออกมาแน่ เออ แขกมาหานั่น
เอาบ่ได้เชิญแขกมาเด้อ
ใส่คือว่าลดความอ้วน
บริสุทธิ์
ไหนเราจะผอมไปด้วยกันใส่
เออเอาแล้วเด้อ
เอาเธอไม่ได้อยู่ในครอบครัวตัวกลมเลยเธอจะมาผอมกันอะไรกับเขา
เออ
เออครอบครัวตัวโอ
ครอบครอบครัวอะไรนะ
ครอบครัวตัวกลม
อย่าสามารถขอน้ำโค้กสแต็กนะจ๊ะ
อืม
มันคือตั้งตาตีทีวีใส่กล้องคักแท้
พูด พูดไม่ส พูดไม่สุภาพเลย ฉันไม่สแต็กก็ได้
เออ
เพราะว่าฉันมีอยู่แล้ว
เพราะว่าฉันมีอยู่แล้ว
เออ จำไว้
เอายัดหาเข้าไป
ไม่กินค่ะ
เอายัดหาเข้าไป เอาฉันปิ่นหลอดให้ก็ได้เอา
ปิดหลอด
ฉันฉันปิ่นหลอดก็ได้เอาเอา
มีหลอดไว้ยังไงเกียรติ
ปาก
อืม
ปากจะไปกินยังมา
เอายันใจฉันก็อมทนละ
เออ
อมยัง
ฮะ อมหลอดนี่ดินี่
แม่วันนี้ทำอะไรกระแทกปากบ้าง
จะเมียแกงฟักทองนั่นไง
แกงฟักทองแกงฟักทองแล้วก็แกงไก่
โอ๊ยปวดขาแล้ว ใส่หยัง ใส่ไก่ โอ๊ะ
ปวดขาลาดให้
ขนฉันนี่สิเป็นขนไก่แล้ว
ถ้าอยากกินแนวอื่นก็ซื้อมานะคะ
ฉันบ่กินอยู่แล้ว ฉันมีฮอดหม้อทอดไร้น้ำมัน ฉันซื้อแต่ปลาทูมาอบพู้น
หมอไทยหลอดเดินทอสีไหลน้ำมัน
อืม อย่างหลายก็ เอ้า กินอยู่แกงหน่อไม้ส้มมื้อวานแซ่บอยู่ ให้เพิ่นอยู่
เออแสบเมื่อวานแสบนะคะ
ให้อยู่ กินสองถ้วยมื้อวานนี้ ให้อยู่ หยุดห้ามว่ากินหลาย เพราะว่าบ่ได้กินข้าวเช้า
ถ่ายคลิปแล้วก็ ถ่ายคลิปแล้วก็แบกสอบเขาไปกินแบบนี้
จั่งซี้ล่ะเว้านำคน
อ๋อว่าให้ว่าคนเดียวที่
แต่อีใดว่าแตนตอด
อีนั่นบ่แม่นอีนี่
หีมา มาตอด
อันนี้อีพีผักดี
ถือทัพพีนั่นก็แม่นติ
เธอเธอน่ารัก
ถ้าตอดฉันเด้อ ฉันสิไฟสูงแล้วสิล่าวลงมาเลย <laughs> ฉันบ่ได้สนใจบ่ได้ยืนให้มันตอดปานนั้น ไม้กวาดมีจักอันฉันสิป้อมมันใส่
ยกเขา
เออ โอ๊ย แม่
รู้สึกว่าโล่งนะ
มันโล่งเลยว่าหั้นดังเบ๊อะลงไป
พ่อเอาพลถังแล้วอาบ
มันหนักลง แม่บ่คิดฮอดลูกบ่คะ
บ่ค่ะ รู้สึกสบายใจ
เสียใจค่ะไปยกก้อนไปเลยก้อนค่ะยกกูยกผู้เดียวแล้วจ้า
น้ำของน้ำบักหลายเขาไปอาบ
อืม อืม
น้ำของน้ำบักหลายบ่
เขาคือว่าบ่ไหล
ว่าไหลอิหยังเขาไปอาบ
งั้นเราขอไปเขาน้ำบ่ไหล
โอ้ยพอแล้ว
เพิ่นสิจ่อยเนาะ วาสนาเพิ่นสิจ่อย
หามือ
กินหมดสิบกล่องก็บ่จ่อยดอก
เราจะผอมไปพร้อมๆกันนะคะซื้อเม็ดผักอีตูมายี่สิบบาท
แล้วกินใส่หยังบัดนี้
หืมกินเพื่อความแซ่บเลย
บ่แม่นยาลดความอ้วนติ
อืมกินเพื่อความแซ่บอืม
โอ๊ย อย่ามาใกล้ใกล้ก่อน
โอ้ยมันอยู่ไกลๆน่ะดีแล้ว
กล้องฉันสวยเด้อยาย
ถ้าสวยนั่นฉันอยากให้ทายฉันอยู่กล่องไผก็ได้พูดเดี๋ยวหลังอยู่คุณถ้ากล่องผู้ใดผู้หายอย่ามาทายฉัน
อันทักว่างั้นกำละสองบาทนั่น ถิ่มใส่แตกก็บ่หอม
อืม อืม อืม
ซื้อมาสองบาทหนึ่งผักนั่น
ปาดโทษมันเป็นสวนหนึ่งของตัว
ป้อมใส่นี่มันก็บ่หอมญ้อน
เหมือนเป็นป้อมได้เนี่ยผม
ใส่หลายหลายแหน่ผักนั่น หาละโพนั่น
อยากกินโจ๊กเว้ย
โจ๊กหยังข้อยสิขับรถไปข้างนอกอยู่ไปตลาดอยู่
เห็นโจ๊กซื้อมาให้แหน่เด้อ
บ่คร้านแล้ว คนใช้
เอา
มาหันว่าอั่นเธอบ่ได้อยู่ในส่วนร่วม
ฉันเว้าผิด ฉันเว้าเด็กน้อยพู้น เอาโจ๊กมาให้จักถุงแหน่
ก็เขาไม่รั
คร้านเขาหยุด
ก
ข้ามเขา ก็เพราะมึงอ้วนไงเขาเลยไม่รัก
โอ้ยแม่โอ้ยแต่ก็ลง
ไปสิมาขี่ช้างอยู่นั่น โก้ ก็ไอ
อืมนั่น มีอิหยังเป็นของเจ้าของแหน่บ่นี่สิหัวแนวนี้สิมาห้อยใส่
หีหอยหนีบัดนี้
โอ้ยฉันก็ได้ตัวเงี้ยแล้ว
ปัดโธ่
ปะโถ
มาเว้าม่วนแท้
ใช้ของเพิ่นแล้วมาเว้านะ
อ้าวพอมวนก็ดีกับมวนพอมวนไม่และจ้า
เออ มีหยังเป็นของเจ้าของบ่
หนี มันบัง
บางอหย่างขล่อน
มันหลอนๆนะหยุมผมเดะ งับหนี มันบัง
หนักผู้ชาย
ก็ อาบน้ำยัง เนี่ยข้อยมักเขา แม่ข้อยมักเขา
เขาฮอดเขาฮอดบ่เว้านำ
อีโก้
อืม อืมอย่าลืมเด้อโจ๊กเด้อ
คร้านแล้วบ่ออกไปแล้วคร้านเปลืองน้ำมัน จบ มันไกล
เว้าหาสมบัตินี่บ่ได้กินโจ๊กโดนแล้วเว้ย
เฮ็ดติล่ะเฮ็ดให้ลูกลูกกินแหน่
อืออือ
สวัสดีค่ะ แม่ถ่ายได้จักคลิปมื้อนี้
มื้อละคลิปถ้าสิไปถ่าย
มื้อ ฮะ
เจ้าสิไปถ่าย
จักข้อยถ่ายเรื่อยเปื่อย อุ๋งอิ๋งทันมาอยู่
หือ
อุ๋งอิ๋งทันมาอยู่บ่มีแนวถ่าย ไปซะก่อนพี่น้อง
โอ๊ยน้ำนี่ฉันแบกมาเด้อพู้นพู้นพากันไปกรอกเอาพู้นพู้น
พู้น
น้ำนี่ฉันแบกมาพู้นพากันไปแบกออกมากิน
พู้นแหม ไปเขาใส่ไหนก็ได้ดอก
ฮะ
ไปก่อนค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม อย่าข้ามโฆษณา เป็นกำลังใจ
จ้า อันนี้แม่แบกมาค่ะ
เดี๋ยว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 
เป็นกำลังใจให้ปอใสนะคะจากที่นี้บ๊ายบายค่ะ.